ต้องกลับไปพักผ่อนกันแล้วนะครับขณะนี้ก็มีสถานีทุกสถานีกำลังลิงก์อยู่นะครับ ก็ <coughs> บอกกันเลยแล้วครับว่า ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ เวลาที่เรารอคอยเราถามกันมาตลอดครับว่าเราจะสู้หรือไม่สู้นะฮะทุกท่านก็ได้ถามแล้วก็บอกว่าสู้ แล้วการสู้ของเรา ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องสู้ เดี๋ยวฟังการประชาสัมพันธ์จากโกมวลนะครับว่าพรุ่งนี้พี่น้องจะไปรวมตัวกันเช่นไร อย่างไรนะครับ ฟังจากโกมวลได้เลยครับสำหรับผมจะสแตนบายรออยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วไม่ต้องกังวลครับพี่น้องครับ อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด การเปลี่ยนแปลงประเทศของเราที่จะทำให้ประเทศของเรา เป็นประชาธิปไตย อยู่อย่าง มีความสุขได้ตามอัตภาพเราต้องทำแล้วครับพี่น้องครับเราไม่ใช่ถามว่าสู้ไหมแล้วเราบอกว่าสู้ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ ที่เราจะต้องสู้กันอย่างจริงจัง แล้วก็แตกหัก ในเมื่อความยุติธรรมหรือว่า ศาล แพ่งบอกว่าเราสามารถที่จะทำได้เราเคารพกฎหมายครับ แล้วการเคารพกฎหมายของเราจำเป็นครับที่เราจะต้องทำอย่างเคร่งครัดครับพี่น้องครับเชิญพบการประชาสัมพันธ์จากโกมวลได้ณบัดนี้ครับ